สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับคุณนพจรส คุณกิติกร ดิฉันอาริรัตน์ พร้อมล่ามภาษามือคุณกันชุยาค่ะ
ครับรับชมกันในช่วงต้นสัปดาห์นะครับวันจันทร์แบบนี้เริ่มตั้งแต่
ครับ
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับผ่านทางช่อง สามสิบสี่ อมรินทร์ทีวี เอช ดี อีกหนึ่งช่องทางชมกันได้อยู่นะครับผ่านทาง Facebook Live แฟนเพจอมรินทร์ทีวีนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้กับพวกเราครับ
แล้ววันนี้วันจันทร์นะฮะมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายหนึ่งในนั้นเป็นเหตุการณ์หวาดเสียวคุณผู้ชมฮะเกิดขึ้นแถวแถวซอยพุทธบูชาย่านบางมดนะครับคุณผู้ชมทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเกาะติดเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะฮะมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งเป็นช่างก่อสร้างนะครับขึ้นไปซ่อมหลังคาสูงจากพื้นประมาณสามเมตรแล้วปรากฏว่า
อืม
หลังคาเนี่ยนะฮะกำลังซ่อมอยู่แล้วตกลงมาจากหลังคาปรากฏว่าแท่งเหล็กที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเสียบเข้าที่ คือเสียบเข้าที่ก้นนะคุณผู้ชมฮะแล้วทะลุออกข้างหลังเลยนะบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทีมข่าวเราลงไปเกาะติดเหตุการณ์นี้ครับว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่เกิดจากปัญหาที่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือเรื่องของความผิดพลาดของคนที่มีความสะเพร่าหรืออะไรกันแน่แต่ว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะคนเจ็บเนี่ยนะฮะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็บาดเจ็บค่อนข้างสาหัสแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่หวาดเสียวแล้วแบบ
ครับ
เราเห็นภาพแล้ว
โอ้
โอ้โหคือเสียบเข้าที่ก้นนะคุณผู้ชมแล้วออกที่ทะลุข้างหลังเนี่ยนะฮะประเด็นนี้ยัง
ค่ะ
เออ
ต้องตามกันต่ออย่างที่บอกไปนะครับว่าสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรกันแน่ฮะ
อืมแหมอุบัติเหตุแบบนี้ก็เห็นภาพแล้วหวาดเสียวมากนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นคดีใหญ่ในตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่มีคนไปพบศพสาวชาวต่างชาติเป็นชาวยูเครนนะครับชื่อว่าโอลาโฟโลวาอายุ
อืม อืม
สามสิบสอง ปีในพื้นที่เกาะสมุยปรากฏว่าคนไปพบศพเนี่ยคุณผู้ชมฮะศพมีลักษณะเหมือนกับถูกฆาตกรรมแล้วก็ถูกอำพรางนะฮะมีการใช้ทางมะพร้าวประมาณสามก้านด้วยกันคลุมเอาไว้อยู่แต่คนที่ไปพบศพเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการแจ้งตำรวจแล้วตอนนี้มีการไปไปตร
อืม
สนับสนุนโดย ใหม่แลคตาซอยโกลซีรีส์เติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่อง คินโตะบริการเช่ารถระยะยาวออนไลน์จากโตโยต้าคลิกเลย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรสกัดจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ แก้ร้อนใน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier
เสียบไว้ทางก้นแล้วก็จะตัวเหล็กเนี่ยจะไปตุงอยู่ที่หลัง
โอ้โหมันเป็นข่าวที่คือหวาดเสียวมากนะฮะ
ค่ะ
เออ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วตำรวจสน.บางมดนะครับเขาได้รับแจ้งฮะบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองขึ้นไปซ่อมหลังคาแล้วตกลงมาความสูงเนี่ยสามเมตร
ครับเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยไฟโอ้โหรุนแรงมากนะครับแล้วลามเข้าสู่อาคารเรียนเสียหายไปบางส่วนด้วยแต่ในขณะเดียวกันเกิดเหตุนี้ขึ้นมามีคนเสียชีวิตสองรายด้วยกันนะครับโดยสองรายที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นป้าและเป็นหลานนะฮะโดยทางคุณป้าที่เสียชีวิตคือคุณจินตนาอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ สภาพศพตอนเสียชีวิตคุณผู้ชม กอดหลานอยู่แล้วเสียชีวิตทั้งคู่ในขณะเดียวกันหลานครับที่ป้ากอดอยู่ก็เสียชีวิตด้วยนะครับน้องณัฐวุฒิอายุ